เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนน่ะขยันแทบตาย ทุ่มสุดตัว แต่ว่าก็ยังไปไม่ถึงไหนเลย ทำงานดึกๆทุกวัน ทั้งๆที่ดูแล้วเขาก็ไม่ได้ขาดอะไร ทั้งความพยายามและความเสียสละ แต่ในขณะอีกคนน่ะที่ ดูเหมือนเขาไม่ได้ดิ้นรนอะไรเลยอ่ะกลับก้าวหน้าและประสบความสำเร็จ บางคนวิ่งไล่ตามความฝันเป็นสิบปี แต่ว่าความฝันน่ะก็ยังอยู่ไกลอยู่เลย แต่ในขณะที่บางคนน่ะค่อยๆก้าวหน้าเรื่อยๆ ประสบความสำเร็จอย่างสง่างาม เนี่ยไม่ใช่เรื่องของโชคชะตานะ ไม่ใช่เรื่องของดวงดี แต่ว่าเป็นเรื่องของอิทธิบาทสี่ที่เปรียบเสมือนเชื้อไฟของความสำเร็จ หนึ่ง ฉันทะ ความพอใจหรือความรักในสิ่งที่ทำ มันไม่ใช่ทำเพราะเราต้องทำอะ แต่ทำเพราะเราอยากทำ เริ่มเห็นคุณค่าจากสิ่งที่ทำ และถามตัวเองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยนำเราไปสู่เป้าหมายอะไร สอง วิริยะ คือความเพียร ความไม่ย่อท้อ คือการที่เราไม่พยายามแบบหลับหูหลับตา พยายามแบบชาญฉลาด พยายามแบบมีสติ มีเป้าหมาย รู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไร และจะปรับตัวอย่างไรเมื่อเจออุปสรรค ไม่ย่อท้อ ไม่ถอย ไม่หมดใจกลางทาง มีความสม่ำเสมอ รู้จักปรับตัว มีความเพียรที่มั่นคง ไม่เปลี่ยนเป้าหมายไปมา วิริยะคือความต่อเนื่องที่ไม่ว่าอารมณ์นั้นน่ะมันจะเป็นยังไง เหมือนน้ำที่หยดลงหินน่ะ แล้วหินมันกระเทาะ น้ำไม่ได้ชนะหินเพราะความแรงของน้ำ แต่น้ำชนะเพราะความไม่หยุดของมัน สาม จิตตะ ความตั้งใจ คือความใส่ใจหรือการตั้งใจทำในสิ่งที่ทำ เคยไหมเวลาตั้งใจจะทำอะไรอะ แล้วบางทีก็รู้สึกวอกแวกอะ เดี๋ยวก็เผลอไปเล่นมือถือ เดี๋ยวก็เผลอไปคิดอย่างอื่น คือเราต้องใส่ใจอย่างต่อเนื่องอะ เหมือนนักยิงธนูที่เล็งเป้าแต่ไม่ละสายตาเลย เพราะว่าต่อให้เราขยันแค่ไหนอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใจลอย มันก็ไม่มีผลงานออกมา สี่ วิมังสา คือการพิจารณาใคร่ครวญ แล้วก็ปรับปรุงแก้ไข เป็นการขยันอย่างชาญฉลาดที่ไม่ใช่แค่ขยันอย่างเดียว นี่คืออิทธิบาทข้อสุดท้ายที่เปรียบเสมือนเข็มทิศของทั้งสามข้อที่ผ่านมา เพราะต่อให้เราขยันแค่ไหน มีความพยายาม มีความตั้งใจแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการประเมิน ไม่มีการวิเคราะห์ มันก็เหมือนกับการที่เราเร่งเครื่องเต็มที่ แต่ว่าเราหันพวงมาลัยไปผิดทาง บางคนทำงานจนเหนื่อย แต่ไม่เคยหันกลับมาถามตัวเองว่าที่ทำอยู่น่ะ มันได้ผลไหม คนส่วนใหญ่มักคิดว่าแค่ขยันก็พอแล้ว แต่นั่นเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของความจริง เหมือนการที่เราออกแรงพายเรืออย่างหนักในแม่น้ำที่ไหลย้อน ก็คือออกแรงมากแค่ไหนก็ย่ำอยู่กับที่ อิทธิบาทสี่ไม่ใช่แค่หลักธรรมสำหรับนักบวช แต่มันคือคำสอนสำหรับคนที่อยากประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ที่สำเร็จได้ทั้งทางโลกและทางธรรม